สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2522 นะครับ ซึ่งนะครับองค์นี้เป็น เนื้อทองแดง เคลือบ นะครับเขาเรียกว่าลูกเคลือบนะครับ ถ้าภาษาเซียนหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ถ้า <coughs> เอาแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับคือ พระองค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ชุบนิกเกิลนะครับ แล้วก็กระไหลทอง พอกระไหลทองเสร็จนะครับก็ทำการลงยาแล้วก็เคลือบด้วยเรซินสีเหลืองอำพันแบบนี้นะครับ พระรุ่นนี้มีเทคนิคนิดนึงนะครับที่ผม จะให้เพื่อนๆพี่ๆไปนะครับคือ เรซินเนี่ยจะต้องเหลืองเป็นอำพันนะครับ พอไม่อย่างนั้นจะเจอของเก๊นะครับหรือไม่ก็ลงยาใหม่นะครับผม จะต้องดูให้เหลืองเป็นอำพันแบบนี้นะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์หยดน้ำนะครับ แล้วองค์นี้เป็นนิยมด้วยนะครับผมจะมาให้ดูนะครับว่าเขาเล่นเขาแบ่งอะไรกันยังไงนะครับอันนี้เอาตามหลักสากลนะครับผมไม่ได้คิดเองนะครับผม คือนะครับ <coughs> เขาเรียกว่านะครับ เคลือบเนี่ยถ้าตัวหนังสือตะไบ ถ้าตัวหนังสือตะไบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วมีรอยตะไบเป็นเส้นๆแบบนี้เนี่ย ก็นิยมแล้วนะครับผม แต่องค์นี้ที่นิยมยิ่งกว่านะครับคือ เขาเรียกว่าตัวตัดจะมีติ่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นตรงแหลมๆตรงนี้ไหมครับ นี่เขาเรียกว่ามีติ่งนะครับผมตัวตัดมีติ่งแบบนี้นะครับซึ่งเป็นจะงอยออกมาแบบนี้นี่ เพราะว่าพระบางพิมพ์นะครับ เขาจะ กลมไปเลยนะครับผมไม่มีติ่งตรงนี้ แล้วก็ส่วนมากแบบนั้นจะไม่ใช่ตัวหนังสือตะไบนะครับตัวหนังสือตะไบ90% เลยนะครับเท่าที่ผมเจอมานะครับ ถ้าลงยาตัวหนังสือตะไบเนี่ย จะมีติ่งนะครับ แล้วพระจะแท้ทันยุคอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วที่ผมอธิบายไปทีแรกนะครับว่า กรรมวิธีสร้างพระเนี่ยทำไมนะครับทำไม พระต้องชุบนิกเกิลก่อนกระไหลทองนะครับการชุบนิกเกิลก่อนนะครับพอเราปั๊มเหรียญ ออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยการชุบนิกเกิลเข้าไปนะครับจะทำให้การกระไหลทองชั้นต่อไปเนี่ยติดชัดนะครับแล้วก็แน่นไม่หลุดลอกง่าย อันนี้เป็นเทคโนโลยียุค 80 นะครับ 90 80 นะครับ จะมีเทคโนโลยีนะครับกรรมวิธีนี้ออกมานะครับคือเอาไปชุบนิกเกิลก่อนค่อยมากระไหลทองนะครับ พระก็เลยจะเหลืองเลยนะครับกระไหลทองก็จะเหลืองเลย บางองค์ผมเคยเจอนะครับมีกระทั่งลวดนะครับลวดตอนที่เขาชุบนะครับผมลวดในพันอยู่ โดยปกติแล้วนะครับพอ ทำไมตัวหนังสือตะไบถึงนิยมนะครับอันนี้คือขั้นตอนกรรมวิธีการสร้างเลยนะครับที่ยากฝ่าแล้วก็นานฝ่านะครับ คือเมื่อเขาปั๊มนะครับ ชุบนิกเกิลเสร็จกระไหลทองเสร็จปุ๊บ ทำการลงยานะครับ ยาสีแดงยาสีม่วงยาสีเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไปทับนะครับตัวหนังสือ ทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเหลือนิดเดียวนะครับหรือบางทีเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับ ช่างนะครับ เขาก็เลยทำการนะครับ เอาตะไบ มาแต่งยานะครับผม ถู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 ตรงตัวหนังสือเนี่ยให้ยาออกนะครับตัวหนังสือก็จะโผล่มาแบบนี้ พอตัวหนังสือโผล่มาแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นริ้วรอย การแต่งพระนะครับซึ่งเป็นรอยตะไบ แล้วเขาก็ค่อยเคลือบเรซินทับไปทีทำให้ตัวยันนะครับแล้วก็ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยตัวใหญ่แล้วก็ชัด แล้วก็มีความสวยฝ่านะครับ ด้านหน้านี่เขาก็เป็นรูป หลวงพ่อทวดนะครับครึ่งองค์สีทองเลยนะครับตัวหนังสือก็จะสีทอง ลงยาสีแดง สวยๆแบบนี้นะครับ ลายกระหนกด้านข้างนะครับ พระเป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะครับองค์นี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ <coughs> ด้านหลังนี้เป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับพ.ศ. 2522 มียันอยู่4ตัวนะครับเหลืองอำพันเลยนะครับองค์นี้ เหลืองอำพันนะครับ ถึงแม้ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับแต่รุ่นนี้ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับพระรุ่นสุดท้ายที่ทันท่านอาจารย์ทิมคือปีพ.ศ. 2511นะครับ แล้วก็วัดช้างให้เนี่ยไม่ได้สร้างพระนานเลยนะครับจนกระทั่งปีพ.ศ. 2522นะครับผ่านมา11ปีถึงสร้างพระรุ่นนี้นะครับ เนื้อว่านปี24ก็สร้างปี22นะครับแต่เขาเล่นกันเป็นปี24เพราะว่าเล่นตามกล่องนะครับผม แล้วก็เหรียญเนี่ยเขาจะมีเม็ดแตงนะครับมีเม็ดกระดุมมีหยดน้ำมีเสมาใหญ่เสมาใหญ่ก็จะแบ่งเป็น ยันชิดนะครับกับยันห่าง ก็มีเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อทองคำนะครับผม ไม่มีเนื้อนาคนะครับหยดน้ำเนี่ยก็ไม่มีเนื้อนาคนะครับมีเนื้อทองคำมีเงินลงยานะครับมีเนื้อเงิน นี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับผมแล้วก็เคลือบเรซิน ลงยาแบบนี้นะครับผม ที่ว่าพระ <coughs> อันเนี้ยทำไมเขาถึงเล่นนะครับเล่นแพงฝ่าแบบธรรมดานะครับเพราะว่าเขามีกรรมวิธี การแต่งพระแบบเดียวกับเงินลงยาเลยนะครับคือ พอลงยาเสร็จเนี่ย เขาจะทำการ <coughs> แต่งตะไบที่หนังสือเห็นรอยตะไบไหมครับ แต่อันนี้พอ แต่งตะไบเสร็จเขาเคลือบด้วย เรซินนะครับผม ก็จะเป็นงานช่างคนเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นงานที่ปานีตแล้วก็มีน้อยนะครับ มีน้อยนะครับแบบนี้จะเจอน้อยเป็นส่วนน้อยเลยนะครับ ชึบนะครับ แล้วพอที่ว่าไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็ปี22เนี่ย อาจารย์นองวัดสายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็ มีเกจิแดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกมากมายครับข้างเลยนะครับไปดูหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับรายชื่อเนี่ยขึ้นมาพึบเลยนะครับ เอาเป็นว่ารุ่นนี้เป็นของดีนะครับที่ราคาไม่แพงพิธีใหญ่นะครับผม ถ้าใครชอบแบบว่าเอ้ยเอาไปดูเอาไปศึกษาดูซิมันตะไบอะไรเป็นยังไง องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ น่าศึกษาเลยนะครับผม ก็นะครับ องค์นี้นะครับ <coughs> พูดมาซะยาวเลยนะครับจนเริ่มเจ็บคอแล้ว องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจผมเปิดราคาไว้ที่ 3,500 บาทครับโทร 098-8541366 เช่นนะครับผมประกันแท้ให้ตลอดชีพแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ